อ่าแล้วครับ อันซีนของเชียงราย ดอกซากุระบ้านปางขอน วันนี้ ดูหน้างานไว เรียบร้อย ก็เลย มาดูให้มันสมคำเล่าลือหน่อยว่าบ้านปางขอน นี่ดอกซากุระบาน โอ้โห สวยจริงๆนะครับเพราะว่า ตั้งใจมาหลายครั้งละ นี่บ้านปางขอนนี่ก็อยู่ อบต.ห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย รู้สึกว่าจะเป็น อบต.เดียวนะครับที่กันดารที่สุด ก็ขึ้นมาสำรวจเบี้ยกันดาร ให้กับพนักงาน ได้ทุกปี นะครับ เพราะว่า เป็นชุมชน ชาวเขา เผ่าอาคา เผ่าลีซอ จีนห่อ ไทยใหญ่ ก็มีหลายเผ่าอยู่ นะครับเพราะว่า ทางนี้ก็จะทะลุถึง ดอยวาวี ก็ลงไปมีทางแยกไปดอยวาวี ป่าต้นน้ำนี้ก็ จะเป็นต้นน้ำที่เลี้ยงไปที่ น้ำตกขุนกร น้ำตกขุนกรที่บ้านปางริมกร โอ้ สุดยอด มีโอกาสที่มาเที่ยวนะครับเชียงรายมีที่เที่ยวเยอะตามธรรมชาติเนี่ย ก็ อันนี้เป็น เขาเรียกไง เกษตรที่สูง ป่านี่จะเป็นป่าดิบชื้นนะครับจะไม่มีการปัดใบ เขียวชอุ่ม ตลอดปี นี่ก็มาปลูกไอ้มะคาเดเมีย ชุมชนข้างบนนี่ส่วนมากก็จะ ปลูกกาแฟ ชานะฮะ นี่ ที่ศาลาทรงงานของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ซึ่งท่านก็ พระองค์ท่านก็เสด็จมา เป็น ให้ความรู้ ให้การสนับสนุน ประสบนิกรของพระองค์ท่าน อันนี้ต้นโบ้ยเนี่ยขาวๆเนี่ยโบ้ย สุดยอดจริงๆ ยอดจริงๆ โอเคนะครับ โอเคนะครับ มีโอกาสก็ขึ้นมาเยี่ยมนะครับ สวัสดีครับ ดูต้นโบ้ยหน่อยครับ โบ้ยขาวดอกโบ้ยกำลังออก